สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่กับเจ้า Cat สามสองศูนย์เวอร์ชันสอง วี ทู นี่ครับ ได้กลับมาฉายแสงอีกแล้ว นี่ครับออกหน้างานกับเขามั่งครับ สภาพดีมาก การทำงาน เออจัดเต็มอุ้มเลย เออจะหนักจัดเต็ม งานคัดครับตรงนี้ ระดับงานดินเกิน สิบห้าเซน คัดไว้คร่าวๆครับ แต่ช่างยังไม่ได้ให้ระดับเราให้ของเราเอง <laughs> เอา เจ้าสามสองศูนย์เวอร์ชันสองครับนี่ อดีตเคยรอเคยแรง กลับมาฉายแสงอีกครั้ง เออ ขับโดยหนุ่มเบนซ์ จัดเต็มอุ้มจัดหนักจัดเต็ม โอ้ นี่ แน่นอนจริงๆครับ จากที่เราซ่อมบำรุงเรียบร้อยเราก็เอามาใช้งานหน้างานเลยครับ เขาก็ได้ เฝ้ากองหินกองทรายหลายปีครับ เออ เออปุงกีหกฟัน เออ ก็สามสองศูนย์รุ่นก่อนๆก็จะ หกฟันอย่างนี้แหละครับ รุ่นใหม่ๆก็เป็นห้าฟันหมดแล้ว ช่วงนั้นก็ ปุงกีใหญ่สุดครับ มีสามสองศูนย์ แล้วก็สามสองห้าเขตละแวก แถวบ้านเราทางนี้สุรินทร์ สามสองห้าก็มีอยู่แถวจอมพระคันหนึ่งครับ สามสองห้า ก็ตามโรงโม่ก็ หรั่งเกรเดอร์ก็ไม่ค่อยได้ไปสัมผัสครับอาจจะมีใหญ่กว่านี้ครับ เออ นี่ คล่องตัวมากครับ การทำงานของเขา ช้าแต่ชัวร์ <laughs> แต่ขนาดนี้ก็ไม่ถือว่าช้ามากเท่าไหร่ครับ กำลังดี เออ คุณปู่ยังไหว กลับมาฉายแสงอีกครั้ง บัตรท้ายเขาก็เมโทรแคทครับนี่ เมโทรแคท ก็ทรงแบบนี้ก็จะมี สามสองศูนย์ บี เวอร์ชันสองครับ ทรงเขาก็จะคล้ายๆแบบนี้แหละ จัดจ้านในช่วงนั้น เมื่อสามสิบปีที่แล้วเออ เออ ก็ระบบไฟก็เต็มครับยังอยู่ครบใช้ได้ ระบบคันเร่งออโต้ไฟฟ้าก็ใช้ได้ครับ นี่ วี ไอ พี ทำมาเรียบร้อย นี่ เอากระจายไว้นั่นแหละหนุ่มเบน เดี๋ยวรถเกรดไปไล่เอง โอ้ย ไปเลยไปเลยเบน เออการทำงานคล่องตัวมากครับ เอา เจ้าซีรีส์ห้าร้อยเราเอาดิน ไปเลย ไปหนุ่มเบนก็ไปตัดทางนู้นต่อครับ ตรงนี้เดี๋ยวหรั่งเกรดเดอร์จะทำการปรับเกรดเองครับ เอา คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ